นั่นน่ะนั่นน่ะเขาส่งให้แล้วน่ะ อ่า
บอกพี่ก็ไม่รู้เอาใหม่เอาใหม่
เอาช้างไหน ช้างหยิบเหรอเอาเอวลงไหมฮะ หันมาหันมา เอาเลยนะเอาเลยนะ
ไม่ผิดสักแอะ
เอาเลยนะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่โอเล่เขาเล่นกล้องได้ไหมพ่อแบบว่าเอางวงมาใกล้ๆกล้อง
ได้ มามาเป็นมาเฮ้ย มือสูงสูงสูงนี่สูง นี่ เอาเด็ด
แดงเงียบนะ อ่ะพร้อมครับหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา YouTube Ole Fc Thailand ครับผมวันนี้เราพาโอเล่มารับน้องปูเป้นะครับแล้วก็บันทึกเทปวันแรกนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย ฮะฮะ ฮะ ฮะ เก็บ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  เก็บ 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 เก็บเก็บเก็บ เก็บ ไปเดี๋ยวมา มา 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 มาเฮ้ยไปไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วมา ไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสูงสูง สูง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  สูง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 ไปสูงไปสูง สูงดิสูง สูง สูงสูงดิสูงดิสูงดิ สูง สูงดิสูง สูงสูงสูง สูง สูง สูงไป สูงไปอ่ะเช็คมาดิเช็คเช็คมาดิ เช็คเช็คมารับบอลดิสูงสูงมารับบอลดิ เร็วมารับบอลมารับบอลสูงไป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 มารับมารับมาจับเอาจับเอาหยิบไปเลยหยิบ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 สูงสูง โอ้โห เต้มารับมารับบอลนี่สูงสูง สูง สูง สูงรับบอลรับบอลเอาเอา นั่นน่ะนั่นน่ะเขาส่งให้แล้วน่ะสูง อ่า
อยากลองรับบ้างไปใช่ไหมอ่ะ
เป็นดิ เป็นผู้ชายอ่ะ ไปกินหญ้ารอก่อน มากินหญ้ารอเร็ว มา มาทางนี้มาเร็วมา มาเดินมาเดินมา เดินมา กินหญ้ารอ มาเร็วมากินหญ้ามาเนี่ยมา มาเดินมาเดินมามาเดินมา มา มานี่ มา มา มา
โกก่อนนะลูก เดี๋ยวพี่นับหนึ่งสองสามวิ่งมาหาพ่อนะ หนึ่งสองสาม
โอ้สวัสดีค่ะ
ปูเป้ขออีกทีขอเข้ามาหาตรงนี้เลย มันมองไม่เห็นในฉากหนูตรงนั้นพอแล้วลูกพอแล้วลูก
พี่โอเล่หันไปหาไง
เฮ้ยหันหันแล้ว
อ่าหนึ่งสองสาม
พี่โอเล่ตกใจ
สวัสดีค่ะ กลับบ้านค่ะ โอ้ เฮ้ยเอาสู้สู้เอาสู้เอาสู้ เสร็จแล้วโอ้
อ่าขอขึ้นอีกทีพ่อ
กว่าจะขึ้นได้นะ
ให้น้องถนัดเลย
เสร็จแล้ว เอาเอานิ่ง
อ่ะแป๊บนึง
เอาตรงไหน
ทุกคนเงียบนะเอาแค่
เอา
ทีมงานเราเงียบ
นิ่ง
หนึ่งสองสาม
ขายกเร็ว สูงดิสูง เออสูงแหม สูงเอาสูงเอาต้องช่วยไหมตรงนี้รอบนี้ช่วยไหมเอาเอาเอาไม่ต้องช่วยไม่ เก่งจังเลย ขึ้นยากอะนะ อันนี้ เก็บ เอาเก็บ เอานี่โอ้ยชึบอือหือ
เอาใหม่ได้ไหม
ฮะ
ได้บอกพี่ก็ไม่รู้เอาใหม่เอาใหม่
เอาฉากไหน
หยิบหยิบหยิบ
ฉากหยิบเหรอเอายกลงไหมฮะ
ปูเป้
หันมาหันมา
ปูเป้ลูก
เอาเลยนะเอาเลยนะ
ไม่ผิดสักแอะ
เอาเลยนะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
โยนมาใหม่โยนมาใหม่
เอาไปเอาเอา เดี๋ยวไหม
ปูเป้ปูเป้ขออย่างนี้นะ
อ่ะหมูแดงเลย
นิ่ง
รับแล้วก็ let's go อย่างนี้นะ
เออ let's go
สองสามหยิบเลยพ่อ
เก็บเก็บ
เดี๋ยวมา
ไปเลยไหม
ขออีกทีขอ let's go อีกที
อ่ะยกขึ้น let's go let's go
เดี๋ยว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 นับก่อนดิ เรียกอยากกลับบ้านแล้ว
นี่ let's go มันมีจังหวะเลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนับให้
อันนี้กินอย่างเดียวเลย
ถอนยาวหมดสนามมาเลย
<laughs> มาตั้งแต่หญ้าบานจนหญ้าแห้งหมดแล้ว
พี่พี่โอเล่เขาเล่นกล้องได้ไหมพ่อแบบว่าเอางวงมาใกล้ๆกล้อง
ได้ มามาเป็นมา เอานิ่งเอา เอา
อ่ะทางนี้ขอทางนี้ทางนี้ทางนี้ขอทางนี้ลูก
เนี่ยหันมาที่เดิม เนี่ยเนี่ยเนี่ยฉากเนี่ย เออ
อ่ะ
เอาเอาเอา
สองสาม
เอา
Let's go
ไอ้อย่างเดียวเลย
โกแล้วยังไม่ได้ไป ก็ต้องหันไปทางเมื่อกี้แหละ ใช่
หรือพี่ต้องอยู่ตรงนี้
ก็ทำได้แต่อยากให้อยากให้เห็นทางทางเดียวกับมุมกว้างเมื่อกี้วะล่ะ
เอา
อ่ะ
ทำไม
Let's go อีกลูกลูก
ได้
ถอยถอยอีกที
จัดเลย
แป๊บหนึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้เลยอ่ะตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้เลยมันมีหญ้า
อ่ะพร้อมครับหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว ไป เออเดินเดินไปเลยผ่านผ่านผ่านกล้องเดินผ่านกล้อง เดินผ่านกล้องไป เฮ้อ ไปนี่อยากกินเฮ้อเธอเออไม่ไปบ้านบ่ ขาใหญ่ด้วยเนี่ย
ให้ยังไงอะ
อ๋อ
แต่ไม่ได้สอนเขาใช้
แต่พี่
ส่งกล้องเหรอ
หมูแดงใช้วายอ่ะ มันคุมกว่าก็ถูกแล้วที่หนู
<laughs>
standard มันเป็นมีเดียม
อันพันลงลง TikTok มาครับผม ฮะ โอ้นึกว่าลง TikTok <laughs> ส่งเลยไหม
พ่อแป๊บหนึ่งนะ
นี่เขาเจอไอ้เนี่ยเขียวๆสดๆไม่อยากกลับบ้านหรอก
อย่างนี้ชอบกินเลยใช่ไหม
ใช่ต้องกินก่อน
หมูแดงไม่ได้ตั้งไว้นี่ไง ไป
นั่งสบายไหมปูเป้ สบาย
คอคอใหญ่อ่ะเหมือนเรานั่งกับโซฟาเลยครับ ครับนั่งสบายไหมเหมือนบางตัวคอเล็กๆอ่ะมันจะตกอ่ะ
ต้องเป็น มันเป็นอะไร พี เอส ซี อ่ะเอา หาพาวไม่เจอ เก๋หาพาวให้น้องหน่อยนะ พระพาย พายของง่วงหน่อย
มาสูงมา มือมาบนสูง สูงนี่มือถอย มือสูงสูง สูงนี่สูง นี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมโชว์กล้องเลย
ช่างภาพก็เสียว
เสียว โอ้โหหักลงมาตั้ง อ๋อทางการเลยเนี่ยดูสิดูสิดูสิ เดี๋ยวเขาขอขอใช้ทวดทุกคนเอาเลยบนสุกนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่บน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 นู่นน่ะนี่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  ถูกถูกถูกไม่ใช่ตรงนี้อันนั้นมันไม่น่วยมัน
มาทุกครั้งก็หาทุกครั้ง
อันนี้นี่ มันเจอแล้วเจอแล้ว นี่นี่ไหมอันนั้นงามๆนี่ไหม สูงสูงอีกสูงอีกสูงสูงสูงบน ว่านเอาตัวหยดว่ะ อ่ะดูดูยังดูเกี่ยวยัง ดูเกี่ยวยังบนสูงบน บนสูง สูง สูงสูงโอ้เห็นแล้วโอ้ไม่ยอมไม่ยอมโอ้นั่นทั้งลูกเลยทั้งพวงเลยทั้งพวงเลยนะโอ้ย มะยมร่วงเต็มเลย
ไม่นะมะยมหนู
เอ้ย ว้า ไปต่อ กลับบ้านเลย โอ้ เอาอย่างทำอย่างใดอย่างน้ำกล้วยบ่ จื้อ
ครับผมก่อน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับผมก่อนสวัสดีครับ
ครับ ยื้อ
กินก่อนค่อยเอาเงิน
กิน ให้กิน ได้ทั้งกินได้ทั้งอันติ๊บพี่น้องเอ้ย ดูลิ้นดูลิ้นลิ้น ไหนเออมันเอาลิ้นตะวัดอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยทุกคนเคยเห็นไหมเวลาช้างอ่ะกินแน่
เอาเก็บเก็บเอาเอาตังค์ให้พี่เป้ด้วยเอาตังค์ให้น้องเป้ด้วยอ่า
ไหมไหมไหม
ส่งบนข้างบนขอบคุณก่อนเลยขอบคุณครับปุ๊บ
ครับผมแล้ว
เอ้า
โอ้โหนี่
หมดแล้วหมดแล้วโบเบ้โบเบ้
หมดแล้ว
ชูตังหน่อย โอเป้โอเป้อัดต่อได้ไหมกดกดตรงที่เดิมอะค่ะ อ่า ขึ้นจอปะ
ขึ้นอยู่เนี่ย
อ่าโอเค ทีนี้เล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าเมื่อกี้ได้ทิปอ่าระวังหัวนะระวังหัวนะ
ปูเป้ถ่ายตัวเองอ่ะแล้วก็เมื่อกี้หนูนี่ได้ทิปแล้วหนูก็ชูเงิน
เออ
แล้วติดจากคุณย่า
เออได้ทิปจากคุณย่ากับคุณตาไอ้คุณปู่ปู่กับย่า
อืมคุณปู่คุณปู่ครับ ครับคุณย่า
อ่าอ่า
เพราะพี่ขึ้นไปไม่ได้
ต้องต้องถือไกลๆหน่อยหนูเห็นตรงหน้าจอตัวเห็นหน้าตัวเองใช่ป่ะเออ
แต่หนูหนูเดินไปก่อนแล้วค่อยถู
นั่นแหละถอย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 
ถือชูก็ได้เพราะมันย้อนแสงมันย้อนแสง
ได้ไป เอ้ยจักรยาน
บ๊ายบายเพื่อนหน่อย
อันนี้แวะตลอดเลยแวะตลอดทางเลยไปไปเบนเบนเบนอ่ะไปก่อนเจ้าเนาะ นี่เจ้านี่ ไปบ้านเลยไปบ้านเลยไป แวะร้านค้าอีกแล้วทุกคน
ติ๊บไปยัง ถ่ายติ๊บไปแล้วใช่ปะ
ยัง ถ่ายยัง เออ ไม่เอ้ย ขอหน่อย ขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อย ขอขออะไร ขอกินหน่อย อยากกินอะไรบนสูง สูง อันนี้ของเขา สูง
เพื่อนบ้านยายหมอนนะ
สูง อู้หมดไปแล้วหมดไปแล้ว มาไม่อยากกลับอีกแล้วสิ อี ไปได้แล้วพอกลับบ้าน กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย บ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย กลับบ้านเลย เบนเปิดประตูเปิดประตู เออ เก่งจังเลย ไปไป โอ้
ใครเรียก
เตือเตือ
เรียกแล้ว
เสียงเตือเตือตัวนั่นน่ะ โบร้องพร้อมกันเลย
ไปเลย
แล้วจะเข้ายังไงวะรถอยู่นะ